สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาทำน้ำหมักขี้วัวกันครับ เพื่อช่วยในการเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของพืชเรานะครับ ต้นไม้ของเราถ้ายังอ่อนอยู่หรือเหี่ยวเฉา ไม่แข็งแรงไม่เจริญเติบโตครับ ตัวนี้ช่วยได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยครับง่ายๆนะครับ อัตราส่วนนะครับที่เราจะใช้กันเนี่ยก็คือขี้วัวหนึ่งส่วนนะครับ อ่าหนึ่งประมาณประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ต่อน้ำสิบลิตรนะครับ ที่ผมเตรียมเอาไว้นี่ก็คือขี้วัวนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ผมจะใส่ทำเป็นถุงแบบนี้นะครับ หรือใครจะไม่ต้องทำเป็นถุงก็ได้นะครับ ตัดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ห่อไว้เป็นก้อนก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้จัดการเรื่องกากของเขาหลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ถังนะครับ ถังน้ำนะครับ ขนาด ยี่สิบ ลิตร เราเติมน้ำไป สิบ ลิตรนะครับ แล้วก็สูตรของผมนะครับ จะมีน้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้เนี่ยประโยชน์ของเขาเนี่ยจะช่วยทำให้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่ปะปนมากับขี้วัวนะครับ เพราะว่าในขี้วัวเนี่ยเมื่อหมักแล้วจะมีเชื้อราที่ตัวไม่ดีปะปนมาด้วยนะครับ เราจึงต้องจัดการเขาตั้งแต่ในขั้นตอนการหมักนี่เลยครับ ผมก็จะใส่ไปประมาณครึ่งประมาณครึ่งแก้วนะครับ ผสมไปเลยนะครับ กะประมาณเอานะครับ จะน้อยกว่านี้มากกว่านี้นิดหน่อยไม่เป็นไร แต่ที่สวนของผมทำเองนะครับ ผมจะใส่เยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ เสร็จแล้วเราก็เอาขี้วัวใส่ลงไปนะครับ ขี้วัวใส่ลงไปเลย มัดปาก มัดปากให้เรียบร้อยนะครับนะครับ เสร็จแล้วเราก็แช่ไว้เลยนะครับ อย่างนี้ กดลงไปให้จมนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมีอิฐที่มีน้ำหนักหน่อยทับลงไปนะครับ วางลงไปนะครับ ทับขี้วัวเลยนะครับ เพื่อให้ขี้วัวเนี่ยจมอยู่ในน้ำตลอดเวลานะครับ เราจะแช่ไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณหนึ่งคืนนะครับ หลังจากหนึ่งคืนไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้น้ำขี้วัวสีออกน้ำตาลแดงนะครับ แล้วเราก็กรองนะครับ กรองเอากากของขี้วัวนี่ออกไป หรือจะเอาไปทำปุ๋ยหมักต่อก็ได้ครับ หรือจะเอาไปโรยบนต้นไม้ ตามรอบโคนต้นไม้เลยก็ได้นะครับ ส่วนน้ำหมักขี้วัวเมื่อเราได้แล้ว น้ำหมักขี้วัวที่กรองกากไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถนำไปรด ต้นพืชต้นผักของเราได้นะครับ ส่วนวิธีการใช้นะครับก็ง่ายๆครับ มีวิธีการใช้อยู่สองลักษณะก็คือการราดรดลงดินนะครับ หรือ ใช้วิธีการฉีดพ่นทางใบ สามารถทำได้ทั้งสองวิธีนะครับ ง่ายๆ เหมือนกับที่เราเคย รด พืชรดผักของเราทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ สะดวกที่สุด อัตราส่วนที่ใช้นะครับ ขอแนะนำว่าให้ใช้ หนึ่งต่อสิบ หรือ หนึ่งต่อยี่สิบ ไม่เกินนี้นะครับ ซึ่งจะมีความเข้มข้นเพียงพอที่จะให้พืชนำไปใช้ได้นะครับ โดยระยะเวลาที่เราใช้เนี่ย ก็ประมาณ สิบ วันนะครับ ถึง สิบ วันถึง สิบห้า วันต่อครั้ง ก็เพียงพอ สำหรับพืชของเราแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆ สำหรับ ใช้ในพืชผักสวนครัวของเรานะครับ โดยเฉพาะผักกินใบ นะครับ ซึ่งมีอายุ ให้ผลผลิตผลตอบแทนเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ วันถึง สี่สิบห้า วัน ช่วงนี้แหละครับ ก็ สามารถใช้น้ำหมักขี้วัวของเราเนี่ยได้ตั้งแต่ ช่วงที่เขาเป็นต้นกล้า ต้องการ แตกรากนะครับ ขยายลำต้นเพื่อการเจริญเติบโต สามารถใช้ได้ดีครับ และก็ในช่วงที่ ออกผลก็ใช้ได้ดีเช่นกัน นี่คือน้ำหมักขี้วัวนะครับ ที่เราผ่านการหมัก และกรองมาแล้วนะครับ เป็นเวลาหนึ่งคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูสีสันกันครับ ให้ชัดๆว่า สีสันของเขาเมื่อหมักแล้วเนี่ยจะมีสีอะไร นี่นะครับ นี่คือสีน้ำหมักขี้วัวนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะออกน้ำตาล นะครับ น้ำตาลอมแดงนิดหน่อย ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วครับ หลังจากนี้เราก็นำไปผสมน้ำนะครับ ประมาณสิบเท่า ราดรด ต้นพืชต้นผักของเราได้เลยครับ